สนามแข่งขัน ความกว้างและความยาว มีสองขนาดมาตรฐานที่ใช้กัน คือ การแข่งขันระดับสโมสร สี่สิบ สี่ หนึ่ง ลูกบอลต้องเป็นทรงกลม ขัน สอง สนามแข่งขัน ความกว้างและกติกาที่ควรรู้ การทุ่ม The throw ตำแหน่งผู้รักษาประตู ใช้มือได้เฉพาะเท้าในการเล่นลูกบอล หน้าที่สกัดกั้นผู้เล่นฝั่งตรง
มวย กติกาข้อหนึ่ง สังเวียน เมตร ซึ่งวัดจากภายในเส้นเชือก การจำแนกรุ่นที่ใช้แข่งขันในกีฬามวยสากล ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม แบนตัมเวท ห้าสิบสี่ ยิมนาสติกสากล ยิมนาสติกสากล คือ ราวเดี่ยว ราวคู่ ห่วง Floor Exercise ม้าหู ม้ากระโดด Floor Exercise พื้นที่สำหรับแข่งขันจะกระทำบนพื้นที่ สิบสอง ตารางเมตร โดยกำหนดให้ชายใช้เวลาแข่งบาสเกตบอล สนามแข่งขันมีความกว้าง สิบเจ็ด เมตร และยาว ยี่สิบ ข้อจำกัดของเวลาในการแข่งขัน เกมการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงการเล่น และระหว่างวอลเลย์บอล สนามแข่งขันประกอบด้วยเขตลึก สองจุดสี่ เมตร เสาขึงตาข่าย สูง สองจุดห้าห้า เมตร เสาอากาศ สูง หนึ่งจุดแปด เมตร ลูกบอลมีความยาว เส้นรอบวงระหว่าง หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนักของลูกบอล ผู้เล่นมีทีมละ สิบสอง คน อยู่ในสนาม หก คน และข้างสนาม กติกาที่ควรรู้ หนึ่ง แต่ละทีมสามารถถูกลูกบอลได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ไม่รวมการสกัดกั้น และต้องส่งลูกข้ามตาข่ายกลับไปยังแดนคู่ต่อสู้ เทนนิส สนามแข่งขัน ประเภทการแข่งขัน สนามต้องเป็นกติกาการนับคะแนน หนึ่ง แต้มแรกจะเริ่มนับที่ สิบห้า นั้นจะชนะในเกมนั้น